สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับสู่ aksononlearn กับคุณครูนาเดียนะคะ วันนี้นะคะภาษาไทยชั้นป .2 ค่ะ เด็กๆ อย่าลืมไปหยิบหนังสือแบบเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาระดับชั้นป .2 ของอักษรมาเตรียมตัวเรียนกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนนะคะ เป็นเรื่องบทอาขยานกาดำค่ะ เราอาจจะคุ้นเคยกับคำว่าบทอาขยานที่คุณครูเคย แนะนำไปแล้วนะคะว่าบทอาขยานเขียนว่าอาขยานเนาะแต่อ่านว่าอาขยานค่ะ เพราะว่ามีอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยวก็เลยเหมือนมีหอนำอยู่ข้างหน้าคำว่ายานนั่นเอง อ่านว่าบทอาขยานนะคะ ทำไมเด็กๆต้องท่องบทอาขยานด้วยล่ะบางคนเนี่ยชอบนะคะ ท่องเก่งเลย แต่บางคนก็อาจจะจำไม่ค่อยได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า บทอาขยานเนี่ยทบทวนกันนิดนึงว่าหมายถึงอะไรนะคะ บทอาขยานเป็นบทท่องจำ ที่เป็นบทร้อยกรองที่มีความไพเราะ แล้วก็มีเนื้อหาที่เป็นข้อคิดที่มีประโยชน์ค่ะ อย่าลืมนะคะ เป็นบทร้อยกรอง มีความไพเราะ แล้วก็เป็นเนื้อหาข้อคิดที่มีประโยชน์นะคะ เวลาที่เราเลือกบทอาขยานมาให้เด็กๆท่องเนี่ยนะคะ เด็กๆก็สามารถไปนำไปฝึกท่องได้หลายวิธีเลยค่ะ วิธีแรกนะคะ อ่านกับคุณพ่อคุณแม่ อ่านอาขยานให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง แล้วก็ร่วมกันพูดคุย แล้วก็ร่วมทำกิจกรรมนะคะ อาจจะเป็นจากหนังสือเรียนในเล่มนี้นะคะ หรือว่าไปอ่านกับคุณครู อ่านให้คุณครูฟังในช่วงเวลาว่างค่ะ เพื่อคุณครูจะได้แนะนำในสิ่งที่ตัวเองยังไม่เข้าใจนะคะ หรือเมื่อนักเรียนอ่านแล้วไม่เข้าใจก็นำไปถามคุณครูได้ค่ะ หรือว่าอันที่3เลยนะคะ อ่านกับเพื่อนๆค่ะ จะอ่านอาขยานพร้อมกันกับเพื่อนๆนะคะ ว่าถ้าใครอ่านเก่งกว่าก็ช่วยเพื่อนที่อ่านไม่เก่งได้ค่ะ จะแข่งกันอ่านแข่งกันจำนะคะ แข่งกันทำกิจกรรมก็สนุกดีนะคะ อันที่4ค่ะ อ่านคนเดียวนะคะ เด็กๆสามารถฝึกอ่านคนเดียวและทำกิจกรรมได้ด้วยตัวเอง เพื่อที่จะพัฒนาให้ตัวเองเก่งยิ่งขึ้นค่ะ นักเรียนอยากจะใช้บทอาขยานนะคะ ไปทบทวนกับใครก็ได้นะคะ อ่านกับคุณพ่อคุณแม่คุณครูกับเพื่อน หรือแม้กระทั่งนั่งอ่านเองก็ได้นะคะ เมื่อเรา อ่านอาขยานได้อย่างเก่งแล้วนะคะ เราจะเกิดคุณสมบัติแบบนี้ค่ะ 1. เราจะอ่านได้แตกฉานค่ะ ช่วยให้เด็กๆมีพัฒนาทักษะที่การอ่านจนคล่องแคล่วนะคะ แล้วก็เพิ่มพูนทักษะในความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ฝึกภาษาไทยด้วยค่ะ อ่านเก่งนะคะ แล้วก็เพิ่มพูนทักษะการอ่านของเราด้วยนะคะ เรามารู้จักบทอาขยานที่ เด็กๆจะต้องเรียนกันเลยนะคะ ในระดับชั้นป .2 นะคะ หรือในระดับชั้นประถมนะคะ ระดับการศึกษาของภาษาไทยเนี่ยแบ่งบทอาขยานออกเป็น3ประเภทด้วยกันนะคะ เขาเรียกว่าบทหลัก บทอาขยานบทหลัก บทอาขยานบทรอง และบทอาขยานเลือกอิสระนะคะ บทอาขยานบทหลักนี้นะคะ ถ้าคุณครูพูดให้นักเรียนเข้าใจง่ายๆนะคะ ก็คือเป็นบทอาขยานที่กระทรวงเนี่ยนะคะ เป็นผู้กำหนดมาให้นักเรียนนำไปท่องจำเหมือนกันทั่วประเทศเลยค่ะ ทั่วประเทศเลือกบทเดียวกันนะคะ แต่บทรองนั้นนะคะ เป็นบทอาขยานที่เป็นคุณครูหรือสถานศึกษานะคะ เป็นคนกำหนดให้นักเรียนค่ะ เพิ่มเติมจากอาขยานบทหลักนะคะ เพื่อให้เป็นบทร้อยกรองที่มีลักษณะตรงตาม หลักเกณฑ์นะคะ แล้วก็เป็นบทร้อยกรองที่แสดงภูมิปัญญาท้องถิ่นก็ได้ค่ะ แสดงว่าเด็กกรุงเทพนะคะ เด็กที่อยู่ในกรุงเทพกับเด็กที่อยู่ต่างจังหวัด อาจจะอ่านอาขยานบทรองคนละบทกันก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ว่าโรงเรียนจะเลือกอะไรให้เรา หรือว่าสถานศึกษาหรือครูผู้สอนจะเลือกให้เรานะคะ เป็นบทรองค่ะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะ เขาเรียกว่าบทเลือกอิสระค่ะ เป็นบทอาขยานนะคะ ที่นักเรียนจะได้คัดเลือกมาท่องเอง เลือกตามแบบที่ชอบนะคะ ด้วยความสมัครใจของเราเองนะคะ บางครั้งอาจจะเป็นบทร้อยกรองที่มีผู้ประพันธ์แต่งไว้แล้ว หรืออาจจะเป็นบทร้อยกรองที่นักเรียนหรือผู้ปกครองแต่งขึ้นมาเองก็ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นบทเลือกอิสระนะคะ เราจะใช้รูปแบบไหนก็ได้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนบทอาขยานที่เราจะต้องท่องจำกันค่ะ เรื่องกาดำ ถ้าใครจำได้นะคะ ตอนเราเรียนเรื่อง บทดอกสร้อยไก่แจ้ไปนะคะ ลักษณะรูปแบบของบทดอกสร้อยไก่แจ้ เหมือนกับเรื่องบทอาขยานกาดำนี้เลยค่ะ ถ้าคุณครูถามนักเรียนว่าบทอาขยานกาดำเป็นการแต่งโดยใช้คำประพันธ์รูปแบบใดนะคะ นักเรียนลองสังเกตดูสิคะ กาเอ๋ยกาดำนะคะ ขึ้นต้นด้วยเอ๋ย ลงท้ายด้วยดีนักเอ๋ย เพราะฉะนั้นกาดำก็ถือว่าเป็นบทดอกสร้อยเหมือนกันนะคะ ขึ้นต้นด้วยเอ๋ย ลงท้ายด้วยเอ๋ย วรรคแรกมีแค่4คำ วรรคอื่นๆเหมือนกับกรสุภาพหรือว่ากร8เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองอ่านเรื่องบทอาขยานกาดำกันค่ะ กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จักรักเพื่อน ได้เหยื่อเผื่อแผ่ไม่แชเชือน รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ่มรุมร้อมพร้อมพรัก น่ารักน้ำใจกระไรหนา การเผื่อแผ่แหน่พ่อหนูจงดูกา มันโอบอารีรักดีนักเอ่ยค่ะนะคะในกลอนนี้นะคะผู้ประพันธ์ก็คือนายแก้วนะคะความจริงแล้วเนี่ยเป็นผู้แต่งที่ไม่ปรากฏนามหลักชัดเจนนะคะมานานแล้วนะคะไม่ทราบว่า เป็นบทท่องต่อๆกันมานะคะเลยก็เลยไม่มีผู้แต่งที่ชัดเจนแต่ผู้แต่งชื่อว่านายแก้วนะคะเลยเราไม่รู้ว่าเป็นใคร เมื่อเราได้อ่านเรื่องบทอาขยานกาดำแล้วนะคะนักเรียน เมื่อนักเรียนอ่านไปก็มาดูความหมายของเรื่อง กาดำกัน อย่างน้อยๆนะคะ1นักเรียนอ่านถูกนะคะรู้จักคำประพันธ์แล้วแล้วก็รู้จักความหมายของคำด้วยนะคะ อย่างเรื่องกาดำอันนี้นะคะคุณครูขอให้นักเรียนดูที่หน้าต่อไปค่ะ เมื่อสักครู่ที่ครูอ่านให้ฟัง นะคะอีกามีลักษณะอย่างใดที่นักเรียนควรเอาอย่างและลักษณะใดที่ไม่ควรเอาอย่างค่ะ กลับไปดูนะลักษณะไหนที่ควรเอาอย่างลักษณะไหนที่ไม่ควรเอาอย่างนะคะกาเอ๋ยกาดำรู้จำรู้จักรักเพื่อนได้เหยื่อเผื่อแผ่ไม่แชเชือนรีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมาเกินกุ้มรุมล้อมพร้อมพักน่ารักน้ำใจกระไรหนาการเผื่อแผ่แน่พ่อหนูจงดูกามันอบอารีรักดีนักเอ่ยในบทอาขยานนี้นะคะพูดถึงนิสัยที่ดีของกานะคะโดยการบอกว่าพอได้เหยื่อมาเหยื่อก็คือสิ่งที่กาไปจับมาได้เพื่อเป็นอาหารนะคะนักเรียนได้เหยื่อมาแล้วนะคะก็ไม่ รอช้าค่ะเรียกเพื่อนๆมากินพร้อมๆกันนะคะอันนี้ก็เลยถือว่าเป็นนิสัยที่ดีค่ะก็คือเป็นคนรักเพื่อนรักเพื่อนฝูงนะคะรักพวกพ้องของตนเองค่ะ แต่นิสัยที่ไม่ดีของอีกาก็มีหลายอย่างนะคะนิสัยที่ไม่ดีของอีกาที่เราไม่ควรเอาอย่างเนี่ยนะคะก็คืออีกาเนี่ยเขาจะไปหาเหยื่อใช่ไหมคะบางครั้งเหยื่อเนี่ยไม่ได้เป็นเหยื่อที่อยู่ตามธรรมชาติอาจจะเป็นเหยื่อที่มนุษย์เนี่ยวางทิ้งเอาไว้อย่างเช่นเราตากเนื้อเค็มเอาไว้ตากหมูแดดเดียวเอาไว้เจ้าอีกาเนี่ยก็แอบมากินเหยื่อเอาไปได้นะคะตามนิสัยของมันเนี่ยธรรมชาติเนี่ยมันต้องหาเหยื่ออยู่แล้วมันก็เลยอาจจะมาขโมยของเราได้ อีกาเนี่ยมีลักษณะนิสัยก็คือขี้ขโมยค่ะแต่ว่าเป็นคนที่รักเพื่อนนะคะนอกจากนี้นะคะอีกายังมีนิสัยดีอีกเรื่องนึงค่ะก็คือความขยันเนื่องจากความที่เขาเป็นคนที่ต้องการหาเหยื่อบ่อยๆเนาะหาอาหารไปแบ่งเพื่อน ฝูงเขานะคะเขาก็เลยขยันหาเหยื่อนั่นเองนะ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้ที่เราคิดเสริมมาจากในบทอาขยานที่เราอ่านนะคะคราวนี้เรามารู้จักคำที่อยู่ในบทอาขยานของเรากันดีกว่าค่ะ คำแรกนะคะคำว่าเหยื่อค่ะเหยื่อในที่นี้นะคะเป็นสัตว์ที่ถูกสัตว์อีกชนิดหนึ่งจับมาเพื่อกินเป็นอาหารค่ะเช่นกาดำจับหนูมาเป็นเหยื่อนะคะ หรือสิงโตล่าเหยื่อในทุ่งกว้างแบบนี้นะคะจะเห็นว่าเหยื่อนี่คือสัตว์ที่ถูกจับมาเป็นอาหารนะคะบางครั้งเนี่ยสิงโตก็ไปล่ากวางนะคะกวางก็เป็นเหยื่อนะคะบางครั้งเนี่ยนะคะ สิงโตไปล่าม้าลายม้าลายก็เป็นเหยื่อนะคะเด็กๆเหยื่อคือสัตว์ที่ถูกจับกินเป็นอาหาร นะคะถัดมาค่ะ คำว่าแชร์เชือนค่ะแชร์เชือนหมายถึงทะเลถลายชักช้านะคะคือเวลาคุณแม่เรียกเราก็ทำแชร์เชือนไม่สนใจนะคะคุณครูเรียกให้มาหาที่ห้องมาทำการบ้านก็ทำแชร์เชือนไม่สนใจแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นอาการแบบทะเลถลายชักช้า เมื่อเด็กๆเลิกเรียนแล้วเมื่อเลิกเรียนแล้วนะคะเด็กๆต่างรีบกลับบ้านอย่างไม่แชร์เชือนอันนี้แสดงว่าเด็กๆเนี่ยอยากกลับบ้านมากรีบกลับบ้านโดยที่ไม่ทะเลถลายเลย นุกนิกทำเป็นแชร์เชือนเมื่อเพื่อนบอกให้ทำความสะอาดห้องนะคะทำเป็นชักช้าทำเป็นแบบ ลีลาอุ้ยอ้ายยืดยาดนะคะประมาณอย่างนั้น ไม่ยอมทำนะคะแชร์เชือนคือถ้าเราไม่แชร์เชือนแสดงว่าเราเร่งรีบไปทำเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเราแชร์เชือนแสดงว่าเราไม่อยากทำเลยนะคะคุณครูเรียกก็ไม่ไปทำแชร์เชือนพอถึงเวลากลับบ้านไม่แชร์เชือนรีบกลับบ้านเลยแบบเนี้ยเป็นต้นนะคะ อ่ะ คำต่อมาอีก2คำที่คุณครูอยากให้เด็กๆรู้จักก็คือคำว่าเกลื่อนกลุ้มนะคะกับโอบอารีนะคะเกลื่อนกลุ้มเนี่ยมีความหมายว่ามารวมกันเป็นจำนวนมาก เกลื่อนกลุ้มไม่ได้เกี่ยวความหมายกับกลุ้มใจเลยนะคะเกลื่อนกลุ้มคือมารวมกลุ่มกันเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็ โอบอารีนะคะมีมาจากคำว่าโอบอ้อมอารีนั่นเองเด็กๆเคยได้ยินโอบอ้อมอารีมากกว่าเนาะหมายถึงการแสดงน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นค่ะคุณครูเห็นเขียนโน้ตไว้ให้ข้างล่างแล้วนะคะว่าคำว่าเกลื่อนกลุ้ม แล้วก็โอบอารีเนี่ยมักจะใช้ในการแต่งคำประพันธ์เท่านั้นเราไม่ได้พูดในชีวิตประจำวันนะคะเขาพูดว่า สมมุติว่าน้องใหม่เนี่ยนะคะเขาเป็นเด็กดีเขาเป็นคนโอบอ้อมอารีกับเพื่อนๆเราก็ใช้คำว่าโอบอ้อมอารีไปเลยโอบอารีก็ใช้ในคำประพันธ์เท่านั้นเพื่อเป็นการจำกัดคำให้อยู่ในรูปแบบของกลอนที่เราเลือกแต่งนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมสนุกๆก่อนเราจะได้ไม่เรียนหนักจนเกินไปนะคะบทอาขยานกาดำนี้นะคะมีเกมสนุกๆมาให้นักเรียนค่ะลองมาดูกันนะคะว่า มีคำว่ากานะคะกาดำส่งเสียงร้องก้าก้าก้าตลอดเลยนะคะ ขอให้นักเรียนช่วยระบายหน่อยนะคะว่า คำไหนนะคะที่เป็น เขียนคำว่ากาบ้างใครเขียนกอไก่ยังไม่ถูกไม่มีแล้วเนาะยังมีไหมป.2 ไม่มีนะคะลองดูนะคะกอไก่เขียนแบบนี้นะคะปึ๊บลากขึ้นไป มีปากด้วยแล้วก็ลงมาแบบนี้ใครจะเขียนแบบนี้ก็ได้ครูเคยเห็นนะน่ารักก็อีกแบบหนึ่งนะคะแบบนี้ไม่เอานะคะแบบนี้ โค้งๆแบบนี้ไม่เอานะคะให้มันมีปากหน่อยให้มันเป็นไก่นะคะแต่ถ้าตัวอื่นมีหัว เติมเข้าไปแบบนี้อันนี้ไม่ใช่กอไก่แล้วนะคะอันนี้เป็นพอสำเภา อันนี้ก็ไม่ใช่กอไก่แล้วนะคะอันนี้เป็นถอถุงนักเรียนต้องใช้สายตาที่ดีๆของนักเรียนนะคะช่วยคุณครูดูหน่อยนะว่า อันไหนที่เป็นคำว่ากาบ้างแล้วก็ระบายสีลงไปเลยค่ะคุณครูให้เวลาทำนะคะในสมุดแบบฝึกหัด เปิดขึ้นมาเลย หรือนักเรียนจะเห็นในหน้าจอนี้นะคะนักเรียนลองชี้ดูก็ได้นะคะ มีกี่คำนะที่ร้องก้าก้าก้านะตามเสียงร้องของอีกานะคะ เห็นแล้วนะคุณครูช่วยระบายนะคะบรรทัดแรกนะพาไม่เอาค่ะกาถา อันนี้มีอีกค่ะคุณครูขอระบาย กา อันนี้พาพาไม่เอาค่ะต่อมาอันนี้กาอีกแล้ว ครูระบายก่อนนะ ครูระบายนะคะ อันนี้ก็กา ถือว่าเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะคะหลังจากที่เรียนมาเรื่องบทอาขยานกาดำ เด็กๆรู้จักบทอาขยานแล้วนะท่องแล้วก็มีประโยชน์นะคะช่วยในการฝึกทักษะการจำภาษาไทยแล้วก็การใช้ภาษาได้ ใครที่ระบายสีแล้วหน้าตาตรงกับภาพที่คุณครูระบายนะคะถือว่าเรียนถูกต้องแล้วนะคะทำได้ถูกต้องแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูสไลด์ต่อไปกันค่ะ รู้ไว้ใช่ว่านะคะคุณครูมีเรื่องเสริมที่จะมาเล่าให้เด็กๆฟังเป็นเรื่องของสำนวนของเกี่ยวกับกานะคะเด็กๆก็จะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยในสำนวนสุภาษิตนะคะที่เราพูดกันเนี่ยก็มีอีกาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ กาเป็นนกชนิดหนึ่งนะคะที่มีขนสีดำตลอดทั้งตัว ร้องกากากาและกินทุกอย่างนะคะรวมถึงซากสัตว์ด้วยในภาษาไทยเนี่ยมีคำสำนวนเกี่ยวกับกามากมายค่ะคุณครูยกตัวอย่างมาให้เหมาะสมกับระดับชั้นป .2 นะคะดังต่อไปนี้ค่ะ ใจดำเหมือนอีกา เอ้าคุณครูคะเมื่อกี้ที่เราเรียนเรื่องบทอาขยานไปคุณครูบอกว่าอีกามันใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนไม่ใช่เหรอคะใช่แล้วค่ะลักษณะที่เราไปเปรียบเทียบความดำของอีกาน่ะเราไม่ได้ไปเปรียบเทียบใจดำเหมือนกับนิสัยของอีกานะคะแต่เราดันไปเปรียบเทียบใจดำเหมือนสีขนของอีกาค่ะอย่างนกขุนทองเด็กๆเห็นไหมคะถึงตัวมันจะสีดำเนาะแต่ปากของมันก็มีจะงอยเป็นสีเหลืองค่ะนะคะแต่ว่าตัวอีกาเนี่ยตัวมันเนี่ยดำนะคะขนดำนะคะแถมปากของมันก็ยังเป็นสีดำด้วยคือดำปลอดไปหมดทั้งตัวเลยเวลาเราไปเปรียบเทียบคนที่มีใจดำก็เลยบอกว่าเธอเนี่ยใจดำเหมือนอีกาเลยนะทั้งที่อีกาเนี่ยเป็นคนทำไมคะ ใจโอบอารีโอบอ้อมอารีนะคะ แบ่งปันของกับเพื่อนฝูงแต่เปรียบเทียบใจดำเหมือนกับสีขนของอีกานั่นเองนะคะ ทิชานี่ใจดำเหมือนอีกาเลยนะ มีของเล่นอะไรก็ไม่เคยแบ่งเพื่อนเลย ความจริงมีสำนวนอีกสำนวนหนึ่งนะคะที่ใช้สำหรับเปรียบเทียบกับนิสัยของอีกาเขาก็จะบอกว่าขยันเหมือนกับอีกานั่นเอง อีกสำนวนหนึ่งที่เด็กๆควรจะรู้ค่ะก็คือคำว่ากาหลงรังค่ะ กาหลงรังหมายถึงผู้ที่ไปติดอยู่ณบ้านใดบ้านหนึ่ง แล้วไม่ยอมกลับบ้านของตนเอง อาจจะเป็นคนเร่ร่อนนะคะ ไปเรื่อยไม่มีแหล่งพักพิงค่ะ สมมุติว่าคนจากต่างจังหวัดนะคะ เข้ามาทำงานหางานทำในกรุงเทพค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะคะ แต่ก็ไม่กลับบ้านไปต่างจังหวัดอีกแล้ว ขณะที่หางานไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ เราก็จะบอกว่าในกรุงเทพมีคนทำตัวเป็นกาหลงรังมากมาย ไม่ยอมกลับบ้านเอาแต่เร่ร่อนไปเรื่อยๆค่ะ บางคนก็เป็นกาหลงรังนะคะ นักเรียน เอาละค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูลักษณะคำถามนะคะ ที่พูดถามเกี่ยวกับ บทอาขยานบทนี้กัน เขาบอกว่า จอยนำผลไม้ที่คุณป้าซื้อให้มาแบ่งมดและหญิงกิน มดนี่คือเพื่อนชื่อมดนะคะ ไม่ใช่เอาไปแบ่งมดตัวเล็กๆนะคะ ไปแบ่งให้มดแล้วก็หญิงกิน ตรงกับบทอาขยานกาดำในข้อใดมากที่สุดนะคะ ก็เอามาแบ่งนะคะให้กับ เพื่อนทานสองคนเลยนะคะ ก็คือตรงกับข้อใดกอไก่ รู้จำรู้จักรักเพื่อน ขอไข่ได้เหยื่อเผื่อแผ่ไม่แชร์เชือน ขอควายเกลื่อนกลุ่มลุมล้อมพร้อมพรัก งองูการเผื่อแผ่แหนะพ่อหนูจงดูกาค่ะ ถ้ารู้จากบทอาขยานแล้วที่นำมาแบ่งเพื่อนนะคะ ก็คือได้เหยื่อเผื่อแผ่ไม่แชร์เชือน เพราะว่านำผลไม้ที่คุณป้าซื้อมาให้นะนำมาแบ่งเพื่อนๆเลยค่ะ รีบนำมาแบ่งไม่แชร์เชือนก็คือไม่แบบอิดออดไม่รอช้านะคะ รีบเอามาให้ไม่ทะเลทลายไม่แบบ ไม่อยากทำแบบนี้เอามาให้ด้วยความตั้งใจนะคะ แต่รู้จำรู้จักรักเพื่อนนี่ก็คือเป็นลักษณะนิสัยอีกแบบหนึ่งของอีกาที่ยังไม่ได้แสดงเป็นอาการออกมาเนาะว่ารักเพื่อนอย่างไรนะคะ เอาละค่ะ ข้อต่อไป เรามาดูกันนะคะว่าคุณครูสรุปให้นักเรียนฟังว่าอย่างไรค่ะ ลักษณะนิสัยที่ดีของกานะคะ มีสิ่งที่ดีที่เราควรจะเอาเป็นแบบอย่าง ก็คือการมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะเด็กๆนะกาเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็มีความอบอ้อมอารีกับเพื่อนๆนะคะ เด็กๆคนไหนนะคะที่เป็นคนที่มีน้ำใจนะคะ แบ่งปันสิ่งของให้เพื่อนๆก็ถือว่าเป็นนิสัยที่ดีนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะรักเราด้วยนะคะ แต่ว่านอกจากจะเป็นเด็กที่นิสัยดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันเพื่อนๆแล้ว ตั้งใจเรียนแล้วก็อย่าลืมนะคะ ต้องอ่านหนังสือเยอะๆนะคะ แล้วก็ท่องแล้วก็จดจำบทอาขยานต่างๆให้ได้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอลาเด็กๆไปก่อน พบกันใหม่คาบหน้าค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education